ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel
<coughs> จิ๊บกับแจงนะคะ
จิ๊บกับแจงค่ะ วันนี้
ก็วันนี้มาทำอะไรกัน มัน
ตามปกคลิปเลยค่ะ วันนี้นะคะ
<laughs>
พี่จิ๊บจะมาคอสเพลย์เป็นตัวละคร ชื่อว่า
ที่มีชื่อว่าโชกุนไรเดนค่ะ สำหรับอุปกรณ์นะคะ ที่เราจะมีตอนนี้ขอแนะนำก่อนว่าคือเป็นชุดนะคะ
ก็คือมันอยู่ในถุงนี้ซึ่งก็แกะยากพอควรนะคะ
ใช่ เกิบนะคะ เป็นคล้ายๆเกียร์เนาะนี่ตามละครเลยตัวละคร
ค่ะพี่จิ๊บแล้วเซตนี้นี่กี่บาทคะ
ประมาณ 5,000 ค่ะ
ค่ะ ก็ถ้าเกิดจะแต่งเป็นน้องตัวละครชื่ออาจจะลืมอีกแล้ว
<laughs> โชกุนไรเดนค่ะ
โชกุนไรเดนนะคะ ก็จะมีงบประมาณในการแต่งตัวประมาณ 5,000 บาท อันดับแรกคือใส่คอนแทคเลนส์ใส่เล่ย
โอเค ใช ทุกคนตอนนี้เราก็ใส่คอนแทคเรียบร้อยแล้วเห็นปะอันนี้เป็นคอนแทคสีม่วงนะคะ ตาม character เลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปแต่งหน้ากันต่อนะคะ อันนี้ก็ทา primer ก่อนนะคะ ใครที่หน้าแห้งหรืออะไรอย่างเงี้ยก็บำรุงมาก่อนนะ มาลงไอ้นี่เลยละกัน ลง BB ต่อไปเลยนะคะ ขาวขึ้นมาทันตาเห็นเลยทุกคนเห็นปะ โอ้ my god น่าวอกมาก ทุกคนอย่าลืมคอนะ ดูดิ คนละสีละ ต่อไป ขอตามงานเขาเรียกอะไรอะงานตาแล้วกัน คือในนี้มันไม่ค่อยออกส้มนะทุกคน เราใช้สีกลาง ปาดไปเลย ปาดแบบ หนักๆอะ ทาแล้วนะคะ ดู ต่อมาก็จะลงสีเข้มเพิ่ม สีเข้มขอเป็นสีอันเนี้ย ไม่รู้ว่าเรียกว่าสีอะไร สีน้ำตาลแล้วกันนะ แบบว่าทาข้างในอะ ข้างในตาข้างล่าง แล้วก็ลงไปปลายหาง โอเค ทุกคนเห็นปะอ่ะ สีขาวลงตรงหัว ตรงเนี้ย ฟิงฟิงเอาสีนี้หรือสีนี้ก็ได้แล้วแต่คนจะชอบนะ คือแบบอยากให้มันติดติดเกินตริก glitter เฉยๆ ทาตรงกลางอะฮะ มันจะไม่เหมือนเล็บเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็ได้อยู่แหละ ได้อยู่แบบว่า <laughs> แปลว่าได้หรือไม่ได้วะ ได้แหละ ขออนุญาตลงแป้งทีหลังนะ เพราะว่าเราแบบ เหมือนค่อนข้างที่จะ ปัดแก้มแล้วแบบ สีมันอาจจะแรงไปอะไรเงี้ย เราจะได้เอาแป้งอะ มาถมถมถมให้มันเบาขึ้น เบาลงดิ เบาขึ้นเลย นี่เราจะใช้บัตรออนนะคะ ถามว่าสีอะไร ไม่รู้ <laughs> ตามมีตามเกิดค่ะ เราจะใช้แป้ง น้องปิสมีนะคะ ก็มาเรื่องคิ้วเลย คือฉันไม่กันคิ้วนะ ฉันบอกเลย เพราะงั้นฉันจะ ใช้ palette สีม่วงนะคะ กัน เอ้ย ไม่ใช่ดิ ทา palette สีม่วงอะทาทับไปเลย <laughs> เราเขียนคิ้วไม่ค่อยเป็น ทุกคน เนี่ย ม่วงไหน ก็คือม่วงนี้นะคะ ม่วงนี้ ม่วงนี้กำลังดี คิ้วข้างเนี้ยฉันน่ะมันดีอยู่แล้ว แต่ข้างนี้คืออะไร <laughs> ตลกตัวเองนะบางทีอะแบบไอ้อย่างวะ ก็งานต่อมาจะเป็นงานลิปแล้วกัน ขอเป็นงานลิป ก็ทา โอ้โห เดี๋ยวนะ ขอลองเป็นดูก่อน แป๊บนึง มันอาจจะสีแรงไง ตอนแรก เอ้ย มันก็ได้อยู่ สีสวยอะ ได้อยู่ ก็เดี๋ยวจะมาทำ Dory Eye เห็นไหมมันจะวิงวิงแบบ เฮ้ย ตาฉันใหญ่มากเธอ ขออนุญาตลงไฮไลท์ครับ จะเสร็จละ มันเหมือนมันไม่เท่ากันว่ะ <laughs> มันไม่เท่ากันว่ะ เอาแค่นี้แหละ ไม่เป็นไรหรอกมั้ง ไม่มีใครเห็นหรอกเนาะ โอเค ฉันรู้แล้ว ฉันลืมอะไรอ่ะ ฉันลืมดัดขนตา ตัดต่อไม่รอแล้วค่ะ ทุกคนตอนนี้ก็เสร็จแล้วอะค่ะดูก็สวยค่ะสวยมาก อย่างกับนางสาวไทยเลยเจ้ากันดี <laughs> เดี๋ยวเราไปเริ่มแต่งตัวกันเลยนะคะ ก็เนี่ยถุงอยู่ข้างหลังละไป ตอนนี้ก็ถึงเวลาสำหรับการเปลี่ยนชุดแล้วทุกคน อันนี้ก็จะเป็นชุดไรเดนนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยหลายส่วนเนาะ ก็เอามาให้ดูก็คือน่าจะยากนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เริ่มเลยนะ นี่ตอนนี้ก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ เป็นโชกุนไรเดนที่แท้ทรูแล้ว นี่ดูชุด นะจ๊ะ จัดเต็มมากค่ะ <laughs> แล้วเดี๋ยว จิ๊บจะไปถ่ายรูปให้ดูนะคะ ดูว่าจะสวยขนาดไหนนะ ไปกันเลย